แซมมี่ ชนิตา ศรีดาเกษ เครธอร์น Missus Thailand World สองพันยี่สิบห้า บินลัดฟ้าสู่ลาสเวกัส ลุ้นคว้ามง Missus World เช้าวันนี้ แซมมี่ ชนิตา ศรีดาเกษ เครธอร์น Missus Thailand World สองพันยี่สิบห้า ตัวแทนประเทศไทย ออกเดินทางจากประเทศไทย มุ่งหน้าสู่เมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมการประกวด Missus World สองพันยี่สิบห้า เวทีนางงามระดับโลก ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ และทีมงานที่มาส่งอย่างอบอุ่น การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันด้านความงาม หากแต่คือการนำเสนอศักยภาพของผู้หญิงไทยยุคใหม่ ผู้ผ่านบทบาทชีวิตจริง ทั้งในฐานะผู้หญิง แม่ และนักสื่อสารเพื่อสังคม ที่พร้อมด้วยวุฒิภาวะ ความสง่างาม และหัวใจที่แข็งแกร่ง ในการยืนหยัดบนเวทีนานาชาติค่ะ
นี่รู้สึกว่า เหมือนฝันเลยค่ะ เหมือนฝันเลยจากวันที่มงลงที่นครนายกนะคะ ในวันที่ประมาณสิบกว่าๆเดือนพฤษภาวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราแล้วผ่านมาก็เกินครึ่งปีแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเกินจริงมากเลย แล้วก็วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในการแข่งขัน
คือบอกว่า
Missus World ที่ลาสเวกัส
ตั้งใจมากกับการประกวดในครั้งนี้
ตั้งใจมากๆเลยค่ะ ก็ซ้อมเดิน แต่ที่สำคัญที่สุดอาจจะเห็นความแตกต่างนะคะ ก็คือ ฟิตหุ่น
ค่ะ
มากๆเลย น้ำหนักลดมาตลอดกระบวนการ สิบห้า กิโล แต่เป็นการลดน้ำหนักที่มีความสุข เพราะว่าเราตั้งเป้าไว้แล้วมันมัน ก็หวังว่าคนจะเห็นได้นะคะ ว่าแบบว่าเรามีมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
เรียกว่า total look ในวันนี้ก็สมบูรณ์ เต็มที่พร้อมที่จะไป ฟาดมงละ
แน่นอนเพราะว่าเราตั้งใจจะไม่ทำให้คนไทยผิดหวัง
ค่ะ
เราเป็นตัวแทนประเทศไทยเราก็จะต้องจัดเต็มนะคะ ก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน แล้วก็หวังว่าจะทำให้คนไทยสามารถภูมิใจได้ค่ะ มีหลากหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกสุดเลยเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่จะเราจะได้มอบของของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆแซมมี่ก็โคค่ะ กับท่านวัฒนธรรมจังหวัด ก็นำโดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกโคกันกับทุกๆจังหวัดทั่วประเทศนะคะ แล้วตอนนี้รวบรวมของจาก ประมาณ เก้า จังหวัดได้ เก้าสิบ ชิ้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้ไม่ใช่แค่นางงามเท่านั้น แต่ว่าให้ National Director ทุกๆประเทศด้วยให้เขาได้รู้จากประเทศไทยมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีชุดประจำชาติด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นชุดที่เป็นเทพเทพธิดา เจ้าพระยาค่ะ อาจจะต้องรอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ
ความพิเศษของชุดประจำชาติล่ะคะพิเศษยังไงบ้าง
มันเป็นความภาคภูมิใจของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเขาบอกว่าเป็น River of the Kings นะคะ เป็น พระยาเป็นเป็น แม่น้ำที่เป็นของพระมหากษัตริย์เนาะมีหลากหลายพระมหากษัตริย์มากเลยผ่านผ่านทุกยุคทุกสมัย แล้วก็เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของความเป็นไทยค่ะ ก็อยากที่จะไปนำต่อในให้ชาวโลกได้รู้ เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งค่ะที่เราจะต้องเอ่อ อัดเสียงตัวเองพูดถึงคอนเซปต์ของชุดนี้ก็ภาคภูมิใจเตรียมเตรียมพร้อมไปนำเสนอให้กับเวทีโลกให้เห็นค่ะ
กับการประกวดในครั้งนี้แต่ละรอบมีรอบอะไรบ้างแล้ววันไหนยังไงบ้าง
ก็วันแรกเดี๋ยววันวันนี้เราเดินทาง ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบสอง เราจะเช็คอินเข้าไปที่โรงแรมก็จะได้เจอเพื่อนๆ ยี่สิบสาม จะเป็นวันแรกที่รับสายสะพายค่ะ แล้วก็มีเอ่อเป็นดินเนอร์กันกับเพื่อนๆนะนะคะ แล้ววันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นการเข้าทำกิจกรรมซ้อมนะคะ อาจจะออกไปข้างนอกบ้างนะคะ มีการเอ่อไปหาสปอนเซอร์บ้างนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า ก็เช่นเดียวกัน ยี่สิบหก จะพิเศษหน่อยนะคะ ยี่สิบห้าอ๋อยี่สิบห้า ย้อนกลับไป ยี่สิบห้า ตอนเย็นจะไปเอ่อเป็น Elvis Suite ค่ะ ก็คือที่โรงแรม Westgate Resort เนี่ยเป็น Residency Elvis เขาเคยอยู่ที่นั่น แล้วเราก็จะขึ้นไปในห้องของ Elvis ก็จะมีการแต่งตัวหรูหราอลังการนะคะ โชว์ความเป็นไทยให้สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ ยี่สิบหก จะมีการสัมภาษณ์ห้องดำ สัมภาษณ์ห้องดำเสร็จแล้วมี Dignitary Dinner ก็คือเราจะ present เครื่องชามสังคโลกให้กับคนที่เป็นสปอนเซอร์หลักของอาเวทีนี้นั่นก็คือเจ้าของ West Westgate Resort ยี่สิบเจ็ด จะเป็น Prelim นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่นู่นเนี่ยจะตรงกับช่วงเช้าของ ยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งเป็นวันพุธนะคะ ก็อยากจะให้เอ่อเราจะมีการไลฟ์ด้วยใช่ไหมคะ ของวันพุธนะคะ ก็ติดตามเพจ Missus Thailand World ได้ ส่วน ยี่สิบแปด ก็จะเป็นการซ้อม แล้วก็ ยี่สิบเก้า จะเป็น final นะคะ ก็จะเป็นเช้าของวันที่ สามสิบ ประมาณช่วง แปด โมงค่ะ ช่วง final ก็จะมีใส่ชุดสปอนเซอร์ด้วย ใส่ชุดว่ายน้ำ ใส่ชุด evening gown ค่ะ
อย่างนี้กระเป๋าออกไปกี่ใบแล้วน้ำหนักกี่กิโลยังไงบ้างคะ
กระเป๋าเยอะมากเลยค่ะ ก็เอิ่มบอกว่าเตรียมตัวจัดหนักแล้วก็จัดเต็ม แล้วก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้านะคะ ที่เห็นความสำคัญของเอ่อมง Missus Thailand World และมง Missus World ที่เราที่สนับสนุนพวกเรานะคะ กระเป๋าทั้งหมดมีถ้ารวมของ staff ด้วยนะคะ ก็เก้า เก้าใบเก้าประมาณสิบ สิบเอ็ดใบค่ะ ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นแทนนางงาม
ตื่นเต้นมาก
มาก แต่ก็สำหรับส่วนตัวมีความมั่นใจมากเลยค่ะ ว่าแซมมี่จะคว้ามงในปีนี้ เพราะว่าด้วยความที่น้องฝึกฝน คือฝึกฝนทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดิน การพูดซึ่งเขาพูดเก่งอยู่แล้ว เขาก็ยังฝึก และเชื่อว่าการฝึกฝนทำประจำซ้ำๆบ่อย ๆ เป็นเวลาหลาย ๆ เดือนเลยนะ เลยน่าจะทำให้น้องเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามีศักยภาพ แล้วก็โดยส่วนตัวเขาอะเป็นคนที่ทัศนคติดีอยู่แล้วน่าเลยทำให้มองแล้วว่าปีนี้นะคะ ทีมไทยมีโอกาสแบบโห เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดูจากความพยายามของร่างกายของหุ่นน้องก่อน
ใช่ครับจาก
แค่เนี้ย
จากวันแรกที่เราเห็นที่เวทีนครนายกนะครับ จนมาถึงเวทีระดับประเทศ แล้วจนวันนี้พอเราจะไปสู่เวทีโลก ทุกอย่างคือเปลี่ยนไปและทุกพัฒนาแบบทั้งตัวเองพัฒนาทั้งร่างกาย เดี๋ยวแน่นอนครับ body language สำคัญเนาะวันนี้น้องสามารถตอบโจทย์ข้อนี้ได้เลย อันดับแรก
ใช่
ซึ่งเราสองคนนะครับ กับคุณคิตตี้เราก็คุยกันว่า วันนี้ปีนี้เราดูแบบความหวังแบบ
สูงมาก
สูงมากๆเราเราแล้วน้องแบบทำตัวเองให้เราแบบมั่นใจในตัวน้องเพิ่มขึ้นไปอีกเลยอะครับ
ใช่
จากวันที่เวทีระดับประเทศครับ
เป็นนางงามที่ไม่อ่อมเลย
ใช่
ไม่แบบได้มงไปแล้วคือเออฉันได้มงแล้วฉันอ่อมเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ทุกคนให้ทีมกองประกวด support แต่น้องคือไม่เลยพยายามขวนขวาย ทั้งช่วยกันหาเสื้อผ้าช่วยกันเอ่อพ่อพาไปเรียนเรียนน้องก็ฝึกต่อเนื่อง
ใช
คือเรียกว่าแบบเหมือนทำการบ้านตลอดน้องแบบไม่มีขี้เกียจเลย ในการเหมือนกับในการที่เอ่อซ้อมฝึกซ้อมออกกำลังกายทุกวันอันดับแรกเนี่ย inspiration แค่ออกกำลังกาย แค่เนี้ยมองภาพออกไปก็อึ้งมากแล้วอะเปลี่ยนไปกว่าสิบห้ากิโลแล้วก็คือ firm มากไม่ได้แบบดูย้วยเลยอะ firm จริงๆ แค่เนี้ยรู้เลยว่าน้องตั้งใจมากๆที่จะสำเร็จกับมงไทยแลนด์มงนี้นะคะ ก็จะเป็นมงที่สองของประเทศไทย คือหลายๆคนแบบ เราทำ lookbook นี่ก็ยังว้าวเลยค่ะ
ค่ะ
ชุดประจำชาติของเราปีนี้เราก็สื่อในเรื่องของความเป็นเป็นอ่าสายน้ำแห่งชีวิตเนาะเป็นในเรื่องของสายน้ำแห่งชีวิตในความเป็นไทยเป็นสายน้ำเจ้าพระยา ก็เป็นชุดที่ชนะเลิศแล้วเราก็เอามาปรับให้ให้ดูอินเตอร์มากขึ้น แต่ต้องไปดู แล้วน้องก็
ใช่ครับ
present ชุดออกมาได้ดีมากสวยด้วยด้วย
สวยสวยสวยตั้งแต่วันถ่าย lookbook แล้วครับ
ค่ะ
มงสองมาแน่ไหมคะ
มงสองแน่นอน
แน่นอนครับ มั่นใจมาก
กำลังใจสาวงามหน่อยค่ะ
รับรอง
ก็มั่นใจในตัวน้องแซมมี่ค่ะ แล้วก็บอสเชื่อว่าสิ่งที่แซมมี่ทำทุกทุกวันนะคะมันไม่สูญเปล่าแน่ๆบอสมั่นใจเลยว่าแซมมี่คือมงแน่ๆ แล้วก็ขอให้แซมมี่ทำทุกวันให้ดีที่สุดเป็นตัวเองอย่างที่แซมมี่เป็นกองใหญ่เห็นแน่ๆ แล้วก็เราก็จะเอามงมาฝากคนไทยนะคะทำให้ทุกคนเห็นว่า Missus Thailand World ผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วศักยภาพเราแน่นแซมมี่จะเป็นตัวอย่างค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็พี่จอนขออวยพรให้หนูแบบทำตัวเองให้ดีที่สุด เป็นตัวเองให้มากที่สุด แล้ววันนี้โลกจะได้เห็นว่าผู้หญิงไทยที่ผ่านการสมรสแล้วก็เก่งคนหนึ่งเหมือนกันครับทำให้ได้ได้แน่นอนครับ
ใช่ ค่ะ
คุณแซมมี่อยากจะบอกอะไรกับทีมเราบ้างแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับแฟนนางงามบ้างคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบอส แล้วก็พี่จอนนะคะ แล้วก็ทีมงานของ
ค่ะ
Missus Thailand World รวมถึงทีมงานของ Missus Thailand World นครนายกพี่หนูเล็ก แล้วก็เอ่อพี่เอสามีปการานังนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เป็นส่วนหนึ่งของ Road to Missus World นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากให้แฟน ๆ ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตอนเช้านะคะ ที่เมืองไทย แปดโมงเช้าจะเป็นรอบ prelim สามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง
ค่ะ
Missus Thailand World นะคะ เชียร์แซมมี่ได้นะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบ ตอนเช้า แปดโมงเช้าเหมือนกันค่ะติดตามรอบ
ค่ะ
final นะคะค่ะเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้แซมมี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสะดวกก็โหวตได้นะคะ มี Fabulous Face นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะ
missus world dot com ได้เลยค่ะ